สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเทพสตรีอีกพระองค์หนึ่งนะครับ ที่มีพระนามว่า พระแม่วราฮี ส่วนใหญ่นะครับผู้คนมักจะคุ้นกับการจุติของพระแม่วราฮีว่า มาจากพลังศักติที่แบ่งภาคมาจากอวตารหนึ่งของพระนารายณ์ นั่นก็คือวราหาวตารซึ่งเป็นภาคอวตารของพระนารายณ์นะครับที่ทรงอวตารลงมาเป็นหมูป่า และในประเทศเนปาลก็จะเรียกพระนามพระแม่ว่าบาลาฮี พระแม่วราฮี เป็นศักติพระองค์หนึ่งในเจ็ดศักติผู้ยิ่งใหญ่ ที่ผู้คนมักจะเรียกพระแม่กลุ่มนี้นะครับว่าสัปปตมาตริกาหรือพระแม่นักรบทั้งเจ็ดนั่นเองครับ พระแม่วราฮีนั้น จะเป็นที่เคารพและก็สักการะบูชาทั้งสามนิกาย อันได้แก่ นิกายไสยวนิกายนะครับสำหรับนิกายนี้ ก็คือนิกายที่นับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด แล้วก็ไวยสนบนิกาย ก็คือนิกายที่นับถือว่าพระนารายณ์ทรงเป็นใหญ่สูงสุด และโดยเฉพาะครับนิกายศักติ ก็คือนิกายที่นับถือเทพสตรีผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามพระองค์นะครับเป็นใหญ่สูงสุดนั่นเองครับ ก็ได้แก่พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีแล้วก็พระแม่สุรสวดีนะครับ ลักษณะของพระแม่วราฮี พระองค์จะมีศีรษะเป็นแม่สุกรนะครับมีร่างกายเป็นเทพสตรี มีผิวสีดำซึ่งเขาจะเปรียบว่าเหมือนกับเมฆพายุ มีหน้าอกดังดอกบัว มีท้องที่ใหญ่ ส่วนบางตำรานะครับก็จะกล่าวว่า พระแม่นั้นจะมีตาที่สามหรือมีเสี้ยวดวงจันทร์อยู่บนหน้าผาก พระแม่จะทรงมีสี่พระกรบ้างหกพระกรบ้าง หรือบางภาคบางปาง ก็จะกล่าวว่าพระแม่มีถึงแปดพระกรครับ และพระแม่ก็จะทรงถือชารกาหรือคันธนูของพระนารายณ์นะครับ คันไถ และก็สาก และพระกรที่เหลือทั้งสองนะครับก็จะทรงทำท่ามุทรา ผมของพระแม่จะประดับด้วยมาลัยดอกไม้สีแดง ถือไม้เท้าและกระโหลกครับ จริงๆแล้วนะครับเรื่องของอาวุธของพระแม่นั้น หลายๆปุราณะหรือคัมภีร์นะครับ ก็จะบรรยายแตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งมีหลากหลายมากจนไม่ขอนำมากล่าวนะครับแต่จะกล่าวกว้างๆให้เข้าใจว่า ถ้าพบเทพสตรีที่มีพระเศียรเป็นหมู และมีเขี้ยวงงนะครับซึ่งจะคล้ายๆกับพระนารายณ์ในอวตารวลาหาวตารนะครับ ถึงจะทรงอาวุธไม่เหมือนดังที่กล่าวมานั้นนะครับก็ให้เดาได้เลยว่าพระองค์ก็คือพระแม่วราฮีนั่นเองครับ อย่างเช่นในพระวิษณุธรรมโมตรปุราณะ ก็ได้บรรยายเอาไว้นะครับว่าพระแม่วราฮีมีหกพระกร จะทรงถือดันดาหรือไม้เท้าแห่งการลงโทษนะครับ เกทากะก็คือโล่แล้วก็ดาบแล้วก็บ่วงบาทครับ ส่วนสองพระกรที่เหลือจะทรงทำท่ามุทราก็คืออภยามุทราแล้วก็วราดามุทรานะครับนั่นก็คือท่าให้พรนั่นเองครับ ส่วนพาหนะของพระแม่นั้น พระองค์จะทรงมหิชาหรือมหิสานะครับซึ่งก็แปลได้ว่าควาย หรือบางครั้งนะครับพระแม่ก็จะทรงนั่งหรือยืนอยู่บนดอกบัวหรือแม้กระทั่งพระองค์จะทรงนั่งบนหลังหมูป่าอยู่นะครับ ในสัปปตมาตริกาหรือพระแม่นักรบทั้งเจ็ดนั้นนะครับ พระแม่วราฮีจะอยู่ในอันดับที่ห้าเสมอครับ จึงได้ฉายาว่า ปัญจมี พระแม่จะมีพระมหาวีรพัฒน์ซึ่งเป็นปางดุร้ายของพระศิวเทพและพระพิฆเนศอยู่ด้านข้างเสมอครับ พระแม่วราฮีนั้นนะครับ คนที่เขาบูชาเนี่ยครับเขาจะถือกันว่าเป็นเทวีแห่งราตรีหรือเป็นเทพธิดาราตรีนั่นเองครับและบางครั้งก็จะเรียกว่าทารุมะวราฮี ดังนั้น การบูชาพระแม่วราฮีเขาจะบูชากันภายหลังที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วเท่านั้นครับแล้วก็ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เรียกได้ว่าระบุไว้อย่างชัดเจน ว่าต้องเป็นเวลากลางคืนเท่านั้นและสิ่งที่จะใช้บูชาและถวายแก่พระแม่ก็คือเหล้าองุ่นเมล็ดพืช แต่บางตำรานะครับที่ผมไปเจอมาก็จะบอกว่าถวายด้วยเนื้อปลาหรือเนื้อสัตว์ซึ่งจริงๆแล้วนะครับข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ผมว่ามันขัดตามหลักการของทางศาสนาฮินดูซึ่งส่วนมากแล้วเขามักจะกล่าวว่าการบูชาเทพเจ้านั้นมักจะใช้เครื่องเซ่นไหว้ที่อยู่ในกลุ่มของมังสวิรัตินะครับ ผู้ที่นับถือทางนิกายศักติ จะถือว่าพระแม่วราฮีนั้น เป็นอวตารของพระแม่ลลิตาตีปุราสุนทรีครับ ส่วนเทศกาลเฉลิมฉลองของพระแม่นั้นก็จะอยู่ในช่วงอาชาทะนวราตรีก็คือในเดือนอาชทะอันนั้นแปลว่าเดือนมิถุนายนนะครับถึงเดือนกรกฎาคมของชาวฮินดู ซึ่งเขาก็จะมีการเฉลิมฉลองกันทั้งหมดเก้าวันเพื่อเป็นเกียรติแก่พระแม่วราฮีนะครับที่วัดบาลาฮีซึ่งตั้งอยู่ที่ทะเลสาบพิวาประเทศเนปาล ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าที่นี่เขาจะถือว่าพระแม่ซึ่งอยู่ในรูปของมัสยาวราฮีซึ่งเป็นอวตารของพระแม่ทุลคา แล้วก็ยังมีอีกหลายๆแห่งที่มีรูปเคารพของพระแม่ประดิษฐานอยู่นะครับเช่นที่เมืองเจนไนรัฐทมิฬนาดูรัฐคุชราช ยิ่งในเนปาลนะครับก็จะมีอยู่หลายแห่งเลยทีเดียวครับ ส่วนการนับถือของผู้ที่นับถือพระแม่นั้นเขาจะนับถือในฐานะผู้ให้พรและผู้ทำลายศัตรูแล้วก็เพื่อให้มีชีวิตที่รุ่งเรืองและมีความสุข ส่วนในตำนานของพระแม่นั้น ก็เกิดเมื่อช่วงที่อสูรสุมภะกับนิสุมภะนะครับ ได้รับพรจากพระพรหมว่าไม่ให้มีใครสามารถที่จะฆ่าได้นอกจากสตรีเพศเท่านั้น และการขอพรเช่นนี้นะครับเพราะว่าอสูรทั้งสองนั้น เชื่อว่าในขณะเวลานั้นไม่มีสตรีผู้ใดที่จะมีความกล้าหาญและพลังอำนาจเพียงพอ นอกนั้นยังมีอสูรรัตพีชที่เมื่อใดเลือดของอสูรตนนี้นะครับ ได้หยดหรือตกลงสู่พื้นดินก็จะเกิดอสูรขึ้นอีกมากมายเลยครับซึ่งพรนี้ก็เกิดจากพรที่ได้รับจากพระมหาเทพนั่นเองครับ รวมถึงมหิสาสูรเป็นต้นนะครับ เมื่อเหล่าอสูรเหล่านี้ได้รับพรก็จึงได้มารุกรานสวรรค์ เหล่าเทวดาก็ไม่สามารถจะสู้กับอสูรเหล่านี้ได้ครับ จึงได้ปรึกษากันเพื่อหาทางกำจัดอสูรพวกนี้ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ละเมิดพรที่พระพรหมและพระมหาเทพได้ทรงให้ไว้กับอสูรร้ายนี้ด้วยครับเหล่าเทวะทั้งหมดจึงได้ไปทูลขอแนวทางการแก้ปัญหาจากพระศิวเทพและพระแม่ปารวตีนะครับ แล้วทางออกที่ได้มาก็คือพระแม่ปารวตีจะทรงอวตารมาในภาคของพระแม่ทุรคานั่นเองครับ ก็เป็นการมาของพระแม่นักรบทั้งเจ็ด หรือเรียกว่ากลุ่มพระแม่สัปปตมาตริกานะครับซึ่งมีพระแม่วราฮีนั้น มาในลำดับที่ห้าครับ แต่บางตำราก็จะกล่าวว่า พระแม่วราฮีนั้น คือพลังศักติของพระนารายณ์ซึ่งอวตารมาในรูปของวราหาวตารหรือปางหมูป่าแล้วก็แบ่งพลังศักตินี้ออกมาเป็นพระแม่วราฮีนะครับในสถานการณ์นั้นเหมือนกันอันนี้เป็นข้อมูลจากสองที่นะครับซึ่งก็อย่างที่ว่าล่ะครับตำนานก็คือตำนานครับก็บางครั้งจากที่หนึ่งจากความเชื่อหนึ่งก็จะมาอีกแบบหนึ่งส่วนอีกความเชื่อหนึ่งหรือบางพื้นที่หนึ่งเขาก็จะเล่ากันมาอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วพระแม่วราฮีนั้นก็ได้ร่วมรบกับพระแม่อีกหกพระองค์เพื่อปราบปีศาจเหล่านี้จนได้ความสันติสุขคืนมานะครับแก่สวรรค์ ก็จบลงไปนะครับสำหรับตำนานของพระแม่วราฮีซึ่งพระองค์จะอยู่ในกลุ่มของสัปปตมาติกาทั้งเจ็ดซึ่งท่านผู้ฟังถ้ายังไม่เคยฟังเรื่องสัปปตมาติกาทั้งเจ็ดนะครับว่ามีเทพสตรี องค์ใดบ้างนะครับก็หาฟังได้จากทางช่องนะครับลองเข้าไปหน้าช่องดูแล้วก็ลองเลื่อนเลื่อนดูในเรื่องของอ่าคลิปต่างๆนะครับก็จะเจอคลิปของพระแม่สัปปตมาติกานะครับ และจะว่าไปนะครับรายละเอียดของพระแม่นี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนในเรื่องของการจุติหรือที่มาของพระแม่แต่ก็ถือว่าฟังเอาสนุกสนุกแล้วกันนะครับตามคำขอเพราะตำนานก็คือตำนานล่ะครับเล่าต่อๆกันมาก็มีเพี้ยนบ้างแตกต่างกันไปบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังกันมาจนจบและสวัสดีครับ